โอเคครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเว็บ AMB Thai นะทุกคนวันนี้เรามากับทุน 11,400 นะครับผมจะเล่นเป็นเบสที่ 30 นะทุกคนหมุนออโต้เลยครับทุกคน ยาวไปเลยครับผมนี่ก็เป็นเกม หมูนะทุกคน หมูแบบธนบัตรแบงค์หมู รวยจาก ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเลยนะครับผม นี่เรื่อยๆเลยครับผม ธนบัตรหมู อ้าวมาแล้วครับฟรีเกมทุกคนเข้าฟรีเกมผมโอ้โห กี่รอบเนี่ย8รอบครับผมโอ้โห สุดยอด 0.25 คูณคน ถ้าคูณหมื่นเอ้ยถ้าคูณร้อยเนี่ย เอ้ยคูณ เอ้ยสุดยอดเลยนะ คูณ2มาครับ 0.5 คูณ1ทุกคน ไม่มาดีคูณ5เอาเรื่อง มาแล้วคูณ2ทุกคนคูณ20โอ้โห คูณ5ด้วย บิ๊กวินทุกคนโอ้โห ได้เท่าไหร่750 บิ๊กวินรอบนี้ได้ 1,000 ทุกคนยังไม่เท่าทุนนะ เฮ้ยได้กำไรนิดเดียวเองต่อเลยทุกคน เท่าทุนอ่ะแต่ได้กำไรนิดเดียว เฮ้ยมาดิคูณ50โอ้โห นี่9วินทุกคนโอ้โหขอจบ พอเพียงเท่านี้นะทุกคนเราได้กำไรมาที่ 1,500 กว่านะทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม